เข้าสู่เบรกสุดท้ายของหมอความมหาชนครับคุณกุศวัฒน์ครับก็จะมีเรื่องของการที่เราได้เห็นสุนัขนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายพันธุ์ที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่สุนัขที่มีความดุร้ายเนี่ยหรือว่าสัญชาตญาณของเขานะเราไม่ได้บอกว่าสุนัขผิดนะอันนี้เจ้าของต้องดูแลให้ดีนะครับไม่งั้นจะเกิดเหตุสะเทือนขวัญแบบนี้เกิดขึ้นได้ก็คือเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดลำปางนะครับเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุบอกว่ามีสุนัขสายพันธุ์พิทบูลซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ดุอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็แรงเยอะอยู่แล้วด้วยเนี่ยฮะ ไปกัดเจ้าของบ้านเสียชีวิตคือเจ้าของบ้านคือผู้ป่วยติดเตียงแล้วปรากฏสืบไปสืบมาเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของหมานะก็คือลูกสาวของผู้เสียชีวิตนี่แหละ
ครับ เป็นข่าวที่สยองขวัญจริงๆนะครับ
โอ้โหมันมัน มันเศร้าในเศร้าอ่ะคุณโกศวัฒน์
ครับ แล้วก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นอีกแล้ว
เออ
พิทบูไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกนะครับ ข่าวพิทบูเกิดขึ้นเป็นประจำเป็นระยะ
ฮะ อืม
นะครับ แล้วก็อีกแล้ว แล้วก็น่าตกใจนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าข้อหาอย่างนี้เลี้ยงสุนัขอย่างนี้เนี่ยจะต้องรับโทษอะไรกันนะครับ
เออในทางคดีก่อนนะฮะคนที่ปล่อยสุนัขเขาอ้างว่าเขาปล่อยสุนัขเนี่ยคือตามรายงานข่าวเนี่ยนะเขาปล่อยสุนัขเนี่ยปกติปล่อยตามปกติอยู่แล้วเพราะว่ากลางวันเนี่ยจะขังไว้ในกรงฮะส่วนกลางคืนจะปล่อยให้เฝ้าบ้านเจ้าของเขาย้ำนะฮะเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าเขาไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะ
ครับ
เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กปกติก็เล่นอยู่ไม่ได้ดุร้ายอะไรแต่วันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
ในทางคดี ข้อหาอะไรฮะ
ครับ สุนัขพิทบูนะครับไปกัดผู้อื่นถึงแก่ความตายเนี่ย
อืม
มันจะมีข้อหามาตรฐานเลยครับ ผู้ใดกระทำโดยประมาท แล้วการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นในความตาย เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ เมื่อมีความตายเกิดขึ้น พนักงานสอบสวนจะต้องลงไปสอบสวนให้ได้ว่าความตายนั้นเกิดจากอะไร
ครับ
ถ้าสอบสวนได้ความว่าเกิดจากการกระทำโดยประมาทนะครับ คนที่เลี้ยงสุนัขต้องรับผิดชอบแล้วครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่เลี้ยงสุนัขทั่วไปไม่ใช่เฉพาะพิทบูนะครับ แต่พิทบูมีลักษณะพิเศษคืออะไรครับ โดยสายพันธุ์ของสุนัข
อืม
เป็นสัตว์ดุสัตว์ร้ายอยู่แล้ว โดยสัญชาตญาณของสุนัขพิทบูเป็นสายพันธุ์ดุนะครับ สายพันธุ์ที่มีความดุร้ายนะ ซึ่งไม่ได้เกิดครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้เกิดเป็นข่าวต่อเนื่องเคยขย่ำเด็กนะครับ ในถนนสาธารณะ
อืม
นะครับ เปิดรั้วบ้านแล้ววิ่งออกมานะ หรือเคยไปกัดคนในหมู่บ้านนะครับ มีมาแล้วหลายข่าวนะวันนี้ก็ยังเกิดขึ้นอีก
อืม
เพราะฉะนั้นอุทาหรณ์อย่างนี้ผมว่ามันซ้ำซ้อนซ้ำซาก
แต่แต่เนี้ยฮะเจ้าของก็บอกว่า ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจหาโทษทางกฎหมายยังไง
ได้ครับ เพราะว่าข้อหาประมาทไม่ได้ต้องการความตั้งใจนะครับ
อืม
เพราะกฎหมายบอกว่าผู้ใดกระทำโดยประมาท เขาไม่ได้บอกว่าผู้ใดกระทำโดยตั้งใจ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้านะครับเข้าข่ายประมาท ซึ่งพนักงานสอบสวนต้องลงไปดูแล้วครับ เนื่องจากเรื่องนี้ผู้ตายถูกสัตว์ดุร้ายกัด กัดที่คอกัดที่ใบหน้า ข่าวบอกว่ากัดจนเห็นถึงกระดูกนะครับ
ฮะ อุ้ย
ถามว่ามีลักษณะสภาพที่ทารุณแค่ไหน แล้วก็ผู้ตายเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อืม อืม
ถามว่าผู้ตายจะเลี้ยงเองได้ไหมครับคนป่วยติดเตียงจะเลี้ยงสุนัขเองได้ไหมครับ
ไม่ได้ฮะ
ดูแลตัวเองยังไม่ได้เลย เพราะนั้นใครที่เป็นคนดูแลสุนัข นะครับ ก็คงจะต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบสอบสวนของพนักงานสอบสวนแล้วครับว่า นะประมาทหรือไม่
อืม
ข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นความถึงแก่ความตายเนี่ยมันคล้ายๆเราขับรถอะครับเราไม่เคยตั้งใจจะชนใคร
เออ ฮะ
แต่ถึงเวลาถ้ารถไปชนเขาตายก็คือ ท่านกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเพราะฉะนั้นความประมาทที่เกิดขึ้นจากการกระทำเนี่ยไม่ใช่แค่ขับรถนะครับ
อืม ครับ อืม
เลี้ยงสุนัขดุร้ายก็เหมือนกัน เรื่องสุนัขเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นพิทบูลครับพันธุ์ธรรมดา
อืม
เราเปิดประตูรั้วบ้านมันก็จะวิ่งออกหน้าบ้านสุนัขไม่รู้หรอกครับว่าโฉนดที่ดินมันแค่รั้วบ้าน
อืม อืม
ถนนสาธารณะไม่ใช่ ไม่ใช่ของเจ้าของบ้านเพราะสุนัขเขาหวงพื้นที่
นั่นหมายความว่าเจ้าของ เออ
เขาก็จะออกวิ่งออกนอกบ้านไปนะครับมักจะไปไล่กัดคนอื่นตามท้องถนนเจ้าของบ้านก็มักจะพูดเสมอว่า
ฮะ อืม
สุนัขฉันไม่เคยกัดใคร
เออ
อ้าวก็ไม่เคยกัดใครแต่วันนี้มันไปกัดแล้วล่ะ
เออ
ท่านก็ต้องรับผิดชอบฐานประมาทนะครับถ้าประมาทกัดเขาบาดเจ็บท่านก็ต้องรับโทษฐานสุนัขท่านอ่ะฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บแต่กรณีนี้เนี่ยพอสุนัขไปกัดถึงแก่ความตายเลยแต่ที่น่าเศร้าคือใครครับ
อืม พ่อตัวเอง
ข่าวบอกว่าคนเลี้ยงคือลูก
เออ
นะครับแล้วลูกเลี้ยงแล้วคุณพ่อป่วยติดเตียงก็อยู่ข้างล่างของบ้าน
โอ้ ฮะ
ส่วนลูกก็น่าจะนอนชั้นบนตามปกติ
อืม
สุนัข เเปิดประตูมุ้งลวดหรือเข้าหน้าต่างมุ้งลวดแล้วก็ไปกัดคุณพ่อที่นอนติดเตียงเสียชีวิต
อืม
ผมก็ขอแสดงความเสียใจกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ความประมาทนั้นกฎหมายก็เขียนไว้นะครับว่าผู้ใดกระทำโดยประมาทแล้วการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
อืม
มีโทษทางคดีอาญานะครับซึ่ง
ครับ
มีโทษทั้งจำคุกและปรับนะครับในทางอาญานั้นนะครับจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทสำหรับข้อหาประมาทผู้อื่นถึงความตาย
ก็หนักนะ ฮะ
ก็ถือว่าหนักนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องอย่างนี้จะเป็นโศกนาฏกรรมครับสูญเสียคุณพ่อที่เป็นที่เคารพรัก
อืม
นะครับสังคมแสดงความเสียใจกับความสูญเสียด้วย
อืม
แต่ขณะเดียวกันคดีอาญาจะจบไหมในเมื่อมีความตายเกิดขึ้นมีผู้ตายที่ถูกสัตว์ทำร้ายตาย
อืม
ถือว่าตายโดยผิดธรรมชาติพนักงานสอบสวนจะต้องเข้าไปสอบสวนแล้วดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
อืม ครับ
นะครับ คนที่อยู่ในครอบครัวอาจจะต้องพบความโศกเศร้า
ฮะ
ทั้งจากการสูญเสียและจากคดีตามมานะครับ
อืม อืม
เรื่องเกิดขึ้นอีกแล้วเพราะพิทบูลวันนี้นะครับผมอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เป็นตัวอย่างที่อยากให้มันจบจริงๆนะครับ
อืม
ว่าต่อไปนี้อย่าประมาทนะครับแล้วก็ข่าวต่อมาว่าได้ยินว่าสุนัขนี้ก็ถูกนำไปอยู่ในสถานควบคุมสัตว์
ศูนย์ศูนย์กักกันสัตว์ลำปางแล้วครับ มารับสุนัขสองตัวนี้ไปแล้ว
ครับ
ผมถามในทางกลับกันก็แล้วกัน
ครับ
เจ้าของรู้อยู่แล้วครับว่าทางกฎหมายคุณต้องดูแลสุนัขของคุณให้ดี อย่าไปทำร้ายคนอื่น
ครับ
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นคนเดินทางทางเท้าอย่างเงี้ย ปรากฏไปเจอสุนัขของใครก็ไม่รู้กำลังจะพุ่งกัดแล้วเราไปทำร้ายเขา คือเหมือนกับเราป้องกันตัว เรามีความผิดไหมฮะ หรือว่าจะโดนข้อหาทารุณกรรมสัตว์อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
อ๋อ ถ้าเป็นการป้องกันตัวไม่ถือว่าทารุณกรรมสัตว์นะครับ
อ่า ต้องพิสูจน์ได้ด้วยด้วยใช่ไหมครับว่าป้องกันตัวจริงๆฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ตามถนนทั่วไปมักจะมีกล้องวงจรปิด
อ่า
ตามหน้าบ้านก็มักจะมีกล้องวงจรปิด
ครับ
ถ้าท่านต้องไปวิ่งออกกำลังกายไปขี่จักรยานออกกำลังกายทุกเย็นนะครับวันนี้ถ้าเราสุขภาพดีทุกคนอยากมี
อืม อืม
ไปออกกำลังกายเรามักจะเจอสุนัขที่วิ่งออกมาจากบ้านต่างๆเราแค่ป้องกันไม่ให้โดนสุนัขกัดทำร้าย
อืม ครับ
เพียงแต่เราไม่ทำเกินเหตุนะครับไม่ทำเกินเหตุคือปัดป้องพยันตรายให้พ้นตัวเราแต่ไม่ใช่ไปไล่ทุบตีอย่างทารุณ
อ่า อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นอีกความผิดหนึ่งแล้ว
อันนั้นก็จะมีมีกฎหมายคุ้มครองทุกฝ่าย
เอาเอาเป็นว่าป้องกันตัว สมสมเหตุสมเหตุอ่า
สมควรแก่เหตุครับเพื่อให้เหตุร้ายมันพ้นจากตัวเรานะครับกฎหมายให้โอกาสทุกคนป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ
ฮะ อืม อืม
เพราะว่าถ้าเราไปทำเกินเหตุมันอาจจะเข้าลักษณะทำให้เสียทรัพย์เพราะสุนัขก็เป็นทรัพย์ถ้ามีเจ้าของ
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจ้าของปล่อยหลุดออกมาท่านมีสิทธิ์ครับที่จะใช้ไม้นะฮะหรือว่าป้องกันตัวท่านนะครับเพื่อให้พ้นจากอันตรายจากสุนัขนั้นแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำอะไรเกินเหตุแต่ถ้าสุนัขมีลักษณะดุร้ายสมควรแก่เหตุ
อืม อืม
นะครับท่านทำได้ครับ
อืมอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะครับท่านผู้ชมครับใครที่เลี้ยงสัตว์นะครับที่ที่อาจจะต้องมีการควบคุมดูแลอย่างดีนะครับเพราะว่าจะเป็นการที่อาจจะเป็นสายพันธุ์ของเขาหรือพฤติกรรมทางธรรมชาติของเขาถ้าคุณประมาทแม้แต่วินาทีเดียวเนี่ยคุณอาจจะโดนคดีประมาทได้แล้วก็อาจจะต้องโดนโทษทั้งอาญาแล้วก็ทางแพ่งด้วยนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้ก็ต้องบอกว่าสามเบรกของเราเนี่ยเนื้อหาแน่นๆเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วและสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับทุกวันอาทิตย์เลยนะครับท่านผู้ชมครับเวลา
ครับ ครับ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ Facebook หมอความมหาชนและ YouTube หมอความมหาชนนะครับวันนี้ขอบพระคุณนะครับผู้ร่วมดำเนินรายการกับเรานะครับคุณโกศลวัฒน์ อิวจันทร์ดวงนะครับรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดครับแล้วลารายการไปเลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ